ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งานแอป Audio Evolution นะครับเป็นการใช้งานในการใส่เอฟเฟกต์นะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยใช้ Audio Evolution มาบ้างแล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับอยากรู้ว่ามันเป็นแอปอะไรนะครับมันเป็นแอปทำเพลงนะครับก็สามารถใส่ sound ดนตรีใส่กลองกีตาร์เบสอัดเสียงนั่นเองมันเป็นแอปอัดเสียงแล้วก็สามารถใส่เอฟเฟกต์เสียงได้เหมือนคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับก็ ไปทำเพลงกันได้ง่ายๆในโทรศัพท์มือถือนะครับสามารถต่อ interface ได้ ต่อไมโครโฟนต่ออะไรได้นะครับก็ สามารถไปดูได้ในช่องนะเดี๋ยวผมทำ playlist ไว้ให้สามารถเข้าไปดูเนี่ยนะครับมีบอกไว้หลายคลิปมากนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใส่เอฟเฟกต์อ้าวมันมีอะไรแปลกใหม่เข้ามาจริงๆแล้วมันไม่ได้แปลกแต่มันเป็นเรื่องที่เราเพิ่งรู้นะครับ พอดีมีน้อง เอฟ ซี ถามกันเข้ามาว่าวิธีการใส่เอฟเฟกต์นะครับก็คือกดเข้าไปที่เอฟเฟกต์กิจตรงนี้นะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์เห็นไหมครับ ปกติเราจะใส่เอฟเฟกต์กันเป็นแถวเรียงนะครับหลายๆคน เดี๋ยวผมทำแบบปกติให้ดูก่อนอ่ะ แบบปกติเราจะเห็นเอฟเฟกต์เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่ เราจะใส่เอฟเฟกต์เสียงร้องอ่าอะไรเราก็ใส่ไปแบบนี้นะครับเอฟเฟกต์ก็จะเรียงไปแล้วเคยสังเกตไหมครับว่ามันจะมีแถวล่าง เห็นไหม แล้วเรากดใส่เอฟเฟกต์ไม่เห็นได้สักที นี่ ใส่เข้าไป เราใส่เข้าไปนะแต่เอฟเฟกต์มันไม่ทำงานทำไมเอฟเฟกต์มันไม่ทำงานเพราะว่าไอ้เส้นสีเหลืองๆเนี่ย เห็นเส้นสีเหลืองไหมมันคือเส้นการทำงานของเสียง สมมุติว่าเดี๋ยวผมอธิบายง่ายๆเสียงเข้ามาจากตรงนี้นะครับ เป็นเสียงร้องของเราเข้ามาแล้วผ่านเอฟเฟกต์จนไปกระถึงจนมากระทั่งออกท้ายสุดตรงเอานะครับมันผ่านเอฟเฟกต์อะไรมาบ้าง แล้วถ้าเรา ใส่เอฟเฟกต์เราต้องการจะใส่เอฟเฟกต์แถวล่างเนี่ย แล้วไอ้เส้นเหลืองๆนี้มันไม่ผ่านไปมันก็เป็นลำดับขั้นอ่ะอธิบายยังไงให้เข้าใจง่ายๆอ่ะ สมมุติว่าเรามีเสียง เสียงร้อง ร้องเพลง เข้ามาเป็นสัญญาณเสียง แบบนี้นะครับเข้ามา ผ่านเอฟเฟกต์ตัวหนึ่ง ตัวนี้เอาเสียง reverb แล้วกันง่ายๆ reverb คือเสียงก้อง แล้วอันนี้ delay delay คือ echo ปกติการใส่เอฟเฟกต์แบบนี้ delay delay และ echo นะครับเรียงไปแบบนี้พอเสียงปกติเราเข้ามาเป็นหนึ่งก้อนแบบนี้นะครับ พอเข้ามาผ่าน reverb มันก็จะมีเสียงปกติแล้วก็มีเสียง reverb เข้ามาอ่าบวกกันมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ พอมาถึงเอฟเฟกต์ delay ก็เสียงปกติ ใส่ delay หน่อยนึง แล้วก็เสียง reverb แล้วก็ delay ใส่ตรงที่มัน reverb มา อ่ะ เสียงที่เราได้ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราใส่เสียงร้อง นี้คือ reverb อันนี้คือ delay เสียงถูกแยกออกมาอย่างนี้ปึ๊บ เห็นไหมครับ เสียงที่ได้ก้อนนี้ พอผ่านสองตัวนี้ออกมา มันก็จะกลายเป็นเสียงหลักแล้วก็ reverb delay หน่อยๆแบบนี้ เห็นไหมครับ เสียงที่ได้ตรงนี้มันจะต่างกัน ก็คือมันจะใส่ reverb และ delay พร้อมกันในเสียงหลัก แต่ตัวนี้มันจะใส่ reverb ก่อนแล้วค่อยมา delay อ่านะครับ แล้วทีนี้หลายๆคนสงสัยว่าแล้วมันจะใช้ยังไงล่ะนะครับ กดยังไงให้มันขึ้นนะครับ วิธีการใช้งาน เรากดเข้าไปที่ Effect เหมือนเดิมนะครับ Effect กิจตรงนี้ เราก็ใส่ Effect เขากดเข้าไป ตัวนี้เราต้องการจะใส่ Delay และตรงนี้เราต้องการใส่ Reverb อ่ะ ถ้าเราใส่แบบนี้ มันจะออกแต่ Delay อย่างเดียว Reverb ไม่ทำงาน ถ้าเราต้องการให้ Reverb ทำงาน ให้ทำการกดคู่กันแบบนี้ฮะ ดูมือ ดูมือผมดีๆนะ ใช้สองนิ้ว กดตรงนี้ เห็นไหมครับ เส้นสีเหลืองนี้มันจะมาแล้ว แล้วกดอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ เห็นไหมครับ อืม ทีนี้เอฟเฟกต์จะทำงานพร้อมกันคู่ เป็นแบบคู่ขนาน Reverb และ Delay พร้อมกันแบบนี้ นี่คือวิธีการใช้งานนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เรื่องนี้เหมือนกัน พอดีพอดีมีน้อง เอฟ ซี คนหนึ่งบอกเข้ามา ผมก็เลยทำคลิปลงมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ถ้าต้องการเอาออกก็กดค้างเหมือนเดิม หายไป กดมาทางนี้ มาทางนี้ แล้วค่อยเลี้ยวมาอย่างนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เหมือนกันอ่ะ ก็จะ delay แล้วก็มาอะไรก่อนนะ คอรัส อ่ะ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยมันต่างจากธรรมดาปกติยังไง ก็คือเสียงที่ได้จะถูก reverb แล้วก็มารวมกับ delay และคอรัสมารวมกันตรงนี้ ซึ่งไอเสียง reverb เนี่ยจะไม่ถูกคอรัส เข้าใจไหม ก็จะเป็นการใช้งานของมันนะครับ วิธีการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ว่าเราสามารถใส่เอฟเฟกต์ในแบบคู่ขนานได้เยอะมากนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้อธิบายงงไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาที่ด้านล่างคลิปได้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ Audio Evolution กันอีกเรื่อยๆนะครับ ถ้าถ้าคนสนใจในการใช้แอป Audio Evolution ในการทำเพลงกันเยอะขึ้นนะครับ โอเค ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอ้ออย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ